ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ด่านวิบากแก่นแท้เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนผ่านระหว่างแก่นแท้ดับศูนย์และขั้นวิบากดับศูนย์มันแตกต่างจากทันสวรรค์ที่ใช้เพียงก่อกำเนิดสายฟ้าเพียงอย่างเดียว แต่มันกลับใช้วิธีพิเศษเพื่อทำให้เซียนคนนั้นแตกดับไปทีละครั้ง หากไม่สามารถผ่านด่านวิบากแก่นแท้ได้จะต้องตาย เซียนขั้นแก่นแท้ดับศูนย์หลายคนหวาดกลัวด่านวิบากแก่นแท้หลายคนจึงอยู่ในขั้นแก่นแท้ดับศูนย์แทนจะเผชิญหน้ากับความกลัวของวิบากแก่นแท้ เช่นเดียวกับปรมาจารย์เต๋าความฝันที่อยู่ในขั้นแก่นแท้ดับศูนย์ ระดับปลายมาเป็นเวลายาวนานยังไม่ก้าวเข้าสู่ด่านวิบากแก่นแท้เมื่อเข้าสู่ด่านวิบากแก่นแท้มันก็เหมือนกับการเผชิญหน้ากับสถานการณ์เป็นตายถึงเก้าครั้ง ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความกล้าแบบนี้เซียนขั้นวิบากแก่นแท้ส่วนใหญ่ ได้ใช้เวลาหลายพันปีหรือนานกว่านี้ในการผ่านแต่ละด่าน พวกเขาไม่มั่นใจมากพอในการผ่านด่านทั้งเก้าในรอบเดียวเมื่อใดก็ตามเหมือนกำลังรู้สึกว่าสถานการณ์กำลังแย่พวกเขาจะฝืนหยุดมัน และไม่มองหาโอกาสของตัวเองภายในด่านวิบากแก่นแท้ ด่านวิบากแก่นแท้เป็นทั้งหายนะแต่ก็เป็นโชควาสนาเหมือนกันหากผ่านสามด่านในรอบเดียววิญญาณดั้งเดิมจะเพิ่มขนาดขึ้นเป็นสองเท่าคนที่สามารถผ่านหกด่านในรอบเดียวจะทำให้วิญญาณดั้งเดิมเพิ่มขึ้นสามเท่า ส่วนคนที่ผ่านทั้งหมดเก้าด่านในรอบเดียวคงทำให้วิญญาณดั้งเดิมเพิ่มขึ้นหลายเท่าส่วนจะได้มากแค่ไหนไม่มีใครรู้เพราะมีเพียงสองคนที่เคยทำได้ทั้งคู่ก็เป็นมหาชั้นฟ้าในเวลาต่อมาหากพวกเขาไม่เปิดเผยก็ไม่มีใครรับรู้กันนั้นนี่แสดงให้เห็นว่ามันอันตรายแค่ไหนลือกันว่าสองมหาชั้นฟ้ายังได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากผ่านด่านวิบากแก่นแท้ทั้งเก้ามาได้และต้องปิดด่านบ่มเพาะอย่างยาวนาน หากเซียนธรรมดาสามารถผ่านด่านวิบากแก่นแท้ได้หกด่านในรอบเดียว เขาก็จะกลายเป็นเซียนทรงพลังในขั้นวิบากดับศูนย์ระดับต้นหากไม่นำสมบัติเทียบพวกเขาจะสามารถสู้กับเซียนขั้นวิบากดับศูนย์ระดับกลางได้และไม่เพียงพำแต่ก็นับว่าหายากมากที่จะมีโชคดีแบบนี้การผ่านเก้าด่านในรอบเดียวและการผ่านเก้าด่านด้วยเวลาหลายพันปี นับเป็นความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงวิบากแก่นแท้นั้นประหลาดยิ่งคนนอกไม่สามารถช่วยได้ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวเองเท่านั้น ตูชิงผ่านมาได้หลายด่านแต่เขาผ่านมันทีละด่านซึ่งยากยิ่งขึ้นอาจจะติดอยู่ตรงนี้ไปทั้งชีวิตแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีหวังเขายังมีเวลาเตรียมตัวถึงจะไม่มากแต่ก็ดีกว่าการผ่านทั้งหมดในครั้งเดียวแต่ในเวลาต่อมายิ่งมีการทดสอบแห่งความเป็นความตายเข้ามาเรื่อยๆมันจะยิ่งกลายเป็นฝันร้ายของทุกคน เมื่อเข้าสู่ด่านวิบากแก่นแท้ไปแล้ว แม้ไม่ต้องการผ่านด่านต่อไปก็ยังต้องไปต่อนั่นกลายเป็นสัญญาณแห่งความตายบนแผ่นดินเซียนดารา มีคนคำนวณตัวเลขเอาไว้ถึงแม้จะไม่ได้ตรงนักก็ตามทีวิบากแก่นแท้ด่านแรกมีโอกาสตายหนึ่งในสิบส่วน ตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงด่านที่เก้าซึ่งมีโอกาสตายถึงเก้าในสิบส่วน อ้างอิงจากข้อมูลนี้การผ่านด่านวิบากแก่นแท้เก้าด่านในครั้งเดียวไม่เพียงแต่ต้องการความแข็งแกร่งเท่านั้นยังต้องใช้โชคอย่างมาก วังหลินยืนอยู่ในส่วนลึกของอารามแมงป่องด้วยความสงบ สองเท้าก้าวออกมาแล้วเรือนหายไปปรากฏตัวอีกครั้งอยู่บนยอดของหางแมงป่อง ผมสีขาวพลิ้วไหวราวกำลังทะยานไปพร้อมกับสายลม เขายืนรอการมาถึงของด่านวิบากแก่นแท้ตรงนั้นวิบากแก่นแท้มันจะมาได้อย่างไรข้ากำลังค้นหามันอยู่แววตาวังหลินเปล่งประกายเขามั่นใจในการเผชิญหน้ากับวิบากแก่นแท้ ระดับบ่มเพาะโคจรรวดเร็วยิ่งขึ้น จนกระทั่งร่างกายเปล่งกลิ่นอายขั้นแก่นแท้ดับศูนย์ระดับสูงสุด กลิ่นอายนี้รวบรวมในร่างกายจนระเบิดออกมาราวกับพายุและยิ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า กลิ่นอายคล้ายกับประสานกับสวงสวรรค์ก่อตัวเป็นพายุอันน่าตกตะลึงพายุได้ก่อเกิดเป็นแรงกดดันที่มองไม่เห็นและกวาดใส่วังหลินที่อยู่ตรงกลาง มันปกคลุมพื้นที่รัศมีหลายร้อยลี้และแผ่กระจายออกไปอย่างต่อเนื่อง ในพื้นที่หลายร้อยลี้เหล่านี้สิ่งมีชีวิตทุกตัวถึงกับต้องล่าถอยจากแรงกดดันพวกมันไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้ามาข้างในได้แม้แต่ครึ่งก้าวนี่คือด่านวิบากแก่นแท้ เมื่อเซียนคนใดตัดสินใจจะผ่านด่านวิบากแก่นแท้จะไม่มีใครรอบด้านให้ความช่วยเหลือแรงกดดันแผ่กระจายอย่างต่อเนื่องจนมาถึงหลายพันลี้มันเข้าใกล้เราเซียนหลายสิบคนหรือไม่ก็กลุ่มเซียนแคว้นมารเขียวที่มาดูการฟื้นคืนชีพของแมงป่องมารเขียวแต่ละคนมีสีหน้าเปลี่ยนไปพวกเขาไม่ได้ใช้สัมผัสวิญญาณจึงไม่รู้ว่ามีคนกำลังจะผ่านด่านวิบากแก่นแท้ วิบากแก่นแท้นี้ แรงกดดันของวิบากแก่นแท้ปรากฏขึ้นที่นี่ได้ยังไงกันเป็นไปได้ว่าระดับบ่มเพาะของท่านมารเขียวตกลงมาหลังจากฟื้นคืนชีพและเพื่อฟื้นตัวจึงต้องผ่านด่านวิบากแก่นแท้ ท่านมารเขียวถูกบรรพชนเทพผนึกด้วยตัวเองนั่นหมายความว่าระดับบ่มเพาะของเขาสูงส่งแต่เขาถูกผนึกมานานเกินไปและบางทีระดับบ่มเพาะคงตกลงไปอย่างมากเซียนมากกว่าสิบคนจากแคว้นมารเขียวล้วนมีความคิดเป็นของตัวเองล่าถอยจากแรงกดดันพวกเขามองไปทางอารามแต่ไม่สามารถใช้สัมผัสวิญญาณเข้าไปลึกได้ จึงไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในขณะที่แรงกดดันแผ่กระจายออกมาหลายพันลี้วังหลินก็ยืนอยู่ตรงหางแมงป่อง มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเขาเห็นเกล็ดหิมะปรากฏออกมาเกล็ดหิมะเป็นสีขาวไม่นานมันจึงปกคลุมท้องฟ้ากลายเป็นม่านห่อหุ้มทั่วบริเวณหิมะหรือวังหลินมองเข้าไปหิมะจับจองพื้นที่ทั่วทุกแห่งและกลายเป็นสิ่งเดียวที่ลอยอยู่ในท้องฟ้าหลายพันลี้ ขณะที่มันตกลงมากลิ่นอายเย็นเฉียบแผ่กระจายมีหิมะปกคลุมพื้นที่อย่างหนาแน่น ทันทีที่หิมะปรากฏขึ้นมาเราเซียนนับสิบจากแคว้นมารเขียวจึงรู้สึกหนาวเหน็บ หลายคนเห็นเกล็ดหิมะกำลังลอยอยู่ข้างในด่านวิบากแก่นแท้แรกก็คือหิมะนี่ช่างหายากมาก ทั้งหมดมีเก้าวิบากแก่นแท้สามด่านแรกคือพลังภายนอกสามด่านถัดมาคือพลังภายในและสามด่านสุดท้ายก็คือวิญญาณมาดูกันว่าท่านมารเขียวจะผ่านด่านวิบากแก่นแท้หิมะนี้ได้อย่างไร วังหลินก็มองเขาไม่ได้ลงมือทันทีแต่เฝ้าดูหิมะ มันหนาแน่นมากขึ้นและหนามากขึ้น ไม่นานหิมะไม่ได้รวมตัวราวกับแช่แข็งกาลเวลา เกล็ดหิมะนับไม่ถ้วนกลายเป็นคมมีดหิมะพุ่งโจมตีวังหลิน นี่คือวิบากแก่นแท้ด่านแรก วังหลินกับสายหน้ารู้สึกผิดหวังเขาสะบัดมือทีหนึ่ง ร่างแก่นแท้ห้าธาตุเคลื่อนไหวเกิดเป็นร่างเงาทับซ้อนเดินออกมาจากร่างวังหลิน จากนั้นวังหลินนั่งลงบนหางแมงป่อง เขาสะบัดแขนขวานำขวดสุราออกมา ขวดสุรานี้ได้มาจากเมืองแห่งหนึ่งในแคว้นกระทิงสวรรค์เขาดื่มมัน นั่งรอคอยร่างกายเผยสัมผัสความเยือกเย็นท่าทางยังคงคล้ายกับชายวัยกลางคน สวมชุดดำที่นั่งอยู่บนรูปปั้นแต่หักอันห่างไกลนั้น โดดเดี่ยวเยือกเย็นไม่แยแส ร่างแก่นแท้ห้าธาตุเก้าเดินออกมาและปลดปล่อยทะเลเพลิงมหึมา ทะเลเพลิงเปลี่ยนกลายเป็นมังกรเพลิงเก้าสิบเก้าตัวพุ่งออกมาปะทะกับเกล็ดหิมะอันมหาศาลพริบตาเดียวจึงเกิดเป็นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแม้เกล็ดหิมะจะหนาวเย็นและแหลมคมมันไม่มีอะไรพิเศษเบื้องหน้าร่างแก่นแท้ห้าธาตุของวังหลิน เกล็ดหิมะหลอมละลายจนมีควันสีขาวพริบตาเดียวมันจึงเต็มไปทั่วพื้นที่ มังกรเพลิงเก้าสิบเก้าตัวได้รวมกันเป็นมังกรเพลิงตัวเดียว มันปลดปล่อยเปลวเพลิงความร้อนทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ดุจคมกระบี่แทงทะลุท้องฟ้าเผาไหม้สวงสวรรค์เพียงเท่านี้วิบากแก่นแท้ด่านแรกก็พังทลายไปตรงๆ วังหลินจิบสุราเบาเกินไปท้องฟ้าพันสั่นเทาสายลมโหยหวนทรงพลังมีพายุอันน่าตกตะลึงปรากฏขึ้นมา พายุทั้งเก้าคือพายุทอร์นาโดซึ่งพัดผ่านท้องฟ้าจนทะเลเพลิงแตกสลายแล้วเบาบางจากนั้นเหลือเพียงพายุทั้งเก้าพลังอันแข็งแกร่งโผล่ออกมาจากทอร์นาโดทั้งเก้าตามมาด้วยเสียงลมหวนเข้าบดบังเสียงทุกอย่างในโลกใบนี้ทอร์นาโดทั้งเก้าลูกก็พุ่งทะยานเข้าหาวังหลินมีพลังฉีกกระชากราวกับต้องการฉีกร่างวังหลินออกเป็นชิ้นๆพริบตาเดียวทอร์นาโดแรกก็เข้ามาประชิดร่างแก่นแท้ห้าธาตุไม่เคลื่อนไหว มันเพียงแค่จ้องมองอย่างเยือกเย็นอยู่ด้านหลัง มันเฝ้าดูทอร์นาโดเข้ามาใกล้ ห่อคลุมร่างวังหลินเอาไว้สายลมโอบล้อมวังหลินและหมุนวนอย่างบ้าคลั่งทว่าวังหลินยังคงนั่งอยู่ปลายหางแมงป่องและดื่มสุราทั้งที่เสื้อผ้าและเรือนผมพลิ้วไหว สีหน้าท่าทียังคงเหมือนเดิม เขาดื่มสุราต่อไปจนกระทั่งพายุลูกที่สอง สาม สี่ไปถึงลูกที่เก้ารวมกันเป็นพายุทอร์นาโดยักษ์สูงเทียมฟ้าตอนนี้วังหลินจึงเงยหน้าขึ้น ยังเบาเกินไปวังหลินส่ายหน้าเขาไม่รู้ว่าคนอื่นผ่านด่านวิบากแก่นแท้กันอย่างไรแต่ขีมานี้ไม่สามารถทะลุทะลวงผ่านร่างแก่นแท้ของเขาไปได้และสายลมก็ไม่สามารถเอาชนะความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาได้ แม้สายลมนี้จะพัดใส่สักร้อยปี มันก็ไม่สามารถฉีกกระชากร่างของเขาเป็นชิ้นๆได้เลย ร่างกายวังหลินไม่เหมือนกับก่อนหน้าหลังจากได้รับการเสริมพลังจากชายชราชุดเขียวร่างกายจึงแข็งแกร่งและยืดหยุ่นยิ่งขึ้นความแข็งแกร่งความทนทานแบบนี้ไม่ได้รับผลกระทบจากสายลมเลย วังหลินยกแขนซ้ายขึ้นมาเข้าหาพายุทอร์นาโดรอบร่างกาย เขาดึงมันออกมาเกิดเป็นเสียงดังพายุทอร์นาโดแตกสลายจากชั้นแรกตรงไปสู่ชั้นที่เก้า มันระเบิดทั้งหมดและหายไปทันทีสายลมแตกกระเจิงวังหลินยังคงนั่งดื่มสุราต่อไปร่างแก่นแท้ห้าธาตุยืนอยู่ด้านหลัง จ้องมองท้องฟ้าอย่างเยือกเย็นท้องฟ้ามืดมนราวกับใบหน้าอันหม่นหมองไม่นานนักก้อนเมฆหายนะเต็มไปทั่วท้องฟ้า มันมีสายฟ้าแล่นผ่านส่องสว่างจนพื้นปฐพีด้านล่าง เหล่าเซียนจากแคว้นมารเขียวซึ่งอยู่ห่างไกลไปหลายพันลี้ได้เป็นสักขีพยานหายนะแห่งหิมะและสายลมตอนนี้พวกเขากลับเงียบสนิทเสียงสายฟ้าดังรุนแรงมากยิ่งขึ้นมีก้อนเมฆหายนะก่อตัวปกคลุมท้องฟ้ายิ่งกว่าเดิม พวกมันกดทับลงมามีสายฟ้าแล่นผ่านภายใน ก้อนเมฆได้เผยความบ้าคลั่งและรุนแรงทว่ากลับไม่มีอะไรทำให้วังหลินต้องลงมือเขาดื่มสุราอย่างนิ่งจ้องมองก้อนเมฆและสายฟ้าในท้องฟ้าแล้วหัวเราะ สายฟ้าหรือเขามองก้อนเมฆนั้นและส่ายหน้า เพียงแค่เขาส่ายหน้าก้อนเมฆก็ส่งเสียงพวกมันเคลื่อนไหวไปพร้อมกับสายฟ้าก็นำลงมา สายฟ้านี้มีพลังอันน่าตกตะลึงพริบตาเดียวมันก็เข้าไปชิดเพื่อสังหารวังหลิน เจ้ากล้าหรือเสียงคำรามเหนือล้ำกว่าเสียงแห่งสายฟ้ากดทับเสียงดังสนั่นจากก้อนเมฆเจตจำนงแห่งสายฟ้าระเบิดออกมาจากร่างวังหลินมันคือเจตจำนงของเจ้าแห่งสายฟ้าสายฟ้ากำลังตกลงมาก็หยุดชะงักล่าถอยห่างจากวังหลินไปพันฟุต ไม่เพียงแต่จะไม่โจมตีวังหลินพุ่งทะยานกลับไปยังก้อนเมฆหายนะตั้งแต่ที่แก่นแท้สายฟ้าของข้าบรรลุความสมบูรณ์ มีเพียงข้าเท่านั้นที่สามารถใช้สายฟ้าใส่คนอื่น วังหลินยกแขนซ้ายขึ้นมายื่นเข้าหาก้อนเมฆก้อนเมฆก็สั่นส่งเสียงคำรามราวกับไม่สามารถทนต่อแรงกดดันได้ สายฟ้าทั้งหมดข้างในไหลออกมา สายฟ้ามหาศาลเบื้องหน้าแขนซ้ายก็เกิดเป็นก้อนสายฟ้าเขาสะบัดมือทีหนึ่งปะทะเข้ากับเมฆายนะก้อนเมฆายนะก็พังทลายโดยไร้การต่อต้าน ความมืดมิดที่ปกคลุมโลกก็หายไป วิบากแก่นแท้ด่านที่สามพังทลายเรียบร้อย ห่างออกไปหลายพันลี้เหล่าเซียนจากแคว้นมารเขียวมากกว่าสิบคนไม่สามารถมองเห็นวังหลินได้แต่พวกเขาก็รู้สึกได้ถึงการผ่านด่านวิบากแก่นแท้ทั้งสามด่านอย่างง่ายๆมันเหนือล้ำเกินกว่าจะเชื่อ พลังด่านวิบากแก่นแท้ทั้งสามนั้นนับว่าธรรมดา มีเซียนใจกล้าพอจะผ่านไปได้ทว่ายังต้องใช้เวลาและคงต้องใช้พลังงานจำนวนมากเพื่อผ่านด่านทั้งสามในรอบเดียวเพื่อให้ได้รางวัลเพิ่มขนาดวิญญาณดั้งเดิมถึงสองเท่า แต่หายากนักที่จะมีคนผ่านมันได้ง่ายๆ ต้องเป็นท่านมารเขียวไม่เช่นนั้นคงไม่ทางจะมีใครทำได้แบบนี้ ด้วยระดับบ่มเพาะของท่านมารเขียวที่เขาเคยผ่านด่านวิบากแก่นแท้มาแล้วคราวนี้จึงเผชิญหน้าพวกมันอีกครั้งอย่างสบายสบาย เหล่าเซียนจากแคว้นมารเขียวเผยความเคารพพวกเขามองเข้าไปในพื้นที่ที่ปกคลุมด้วยแรงกดดันวิบากแก่นแท้ รอคอยท่านมารเขียวก้าวเดินออกมา วังหลินยังคงนั่งบนหางแมงป่อง มองออกไปด่านวิบากแก่นแท้ทั้งสามที่ผ่านมาทำให้เขาผิดหวัง ตอนนี้เขากำลังรอคอยด่านที่สี่และอยากเห็นว่ามันจะน่าดูแค่ไหนกัน วังหลินใช้ความสงบนิ่งเพื่อเฝ้าดูความงดงามของด่านวิบากแก่นแท้ ด่านวิบากแก่นแท้ที่สี่จะออกมาแบบไหนนะ จังหวะนี้เองเกิดเป็นคลื่นนับไม่ถ้วน คลื่นกระจายออกมาไม่นานปกคลุมท้องฟ้า จากนั้นแรงกดดันหนึ่งก็กระจายออกมาห่อหุ้ม กองยักษ์ขนาดหมื่นฟุตได้ตกลงมา กองทั้งสองฝั่งสร้างขึ้นจากวัตถุดิบบางอย่างตอนที่ตกลงมามันไม่เกิดเสียงแต่เปล่งกลิ่นอายเก่าแก่ วังหลินก็มองเข้าไปและถือขวดสุรา น่าสนใจขึ้นมาหน่อย ขณะเดียวกันเสียงกองก็ดัง ราวกับพลังที่มองไม่เห็นเข้าปะทะใส่ ราวกับมีคนนับไม่ถ้วนกำลังตีกองจากทิศทางที่แตกต่างกัน กลายเป็นคลื่นเสียง วินาทีนั้นโลหิตเลือดกระดูกเส้นที่ประจรทั้งหมดของวังหลินเกิดการสั่นเทาเขาสัมผัสได้ว่าเสียงกองไม่ได้ออกมาจากหน้ากอง แต่เป็นร่างของเขาเอง สิ่งที่ทำให้แววตาวังหลินเป็นประกายนั้น เขารู้สึกถึงความรู้สึกคันคันแล่นกระจายไปทั่ววินาทีนั้นร่างไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เนื่องจากมีแรงสั่นสะเทือนจากเสียงกอง สายหมอกจำนวนมากก็ก่อตัวขึ้นมากลายเป็นหมอกกระบี่ยักษ์ กระบี่เล่มนี้ดูราวกับภาพมายา ราวกับไม่มีอยู่จริงแต่วินาทีนั้นมันกลับปลดปล่อยจิตสังหารมหึมา เพียงแค่กระบี่ยกขึ้น จิตสังหารจึงแผ่กระจายอย่างรุนแรงจากนั้นฟาดฟันตรงเข้าสู่ศีรษะของวังหลิน กระบี่เล่มนี้ไม่ได้กำลังจะผ่าร่างวังหลินหรือวิญญาณดั้งเดิม มันกำลังจะตัดการเชื่อมต่อระหว่างร่างกายและวิญญาณ เมื่อมันตัดขาดวิญญาณและวิญญาณดั้งเดิม จะไม่สามารถกลับเข้าสู่ร่างได้ กระบี่เล่มนี้ส่งผลต่อสายโลหิต ซึ่งทำให้ร่างกายและวิญญาณเป็นเสมือนน้ำกับไฟ มันจะบังคับให้วิญญาณและวิญญาณดั้งเดิมอยู่นอกร่างกายไปตลอดกาล นี่คือหายนะภายในด่านแรก หายนะแห่งการแยก กองคือกุญแจสำคัญ ทันทีที่มันปรากฏ เป็นตัวชี้วัดว่าด่านวิบากแก่นแท้หายนะ ภายในได้เริ่มขึ้นแล้ว หายนะนี้ประหลาดมาก นับตั้งแต่ยุคโบราณ มีเซียนหลายคนตายไปมากมาย เมื่อวิญญาณดั้งเดิมและวิญญาณถูกบังคับให้ออกมา ร่างกายจะแตกสลายไป เพราะเสียงกลอง จากนั้นวิญญาณและวิญญาณดั้งเดิมจะแตกสลายตามมาติดๆหมอกกระบี่เงียบเชียบแต่มีจิตสังหารพรั่งพรูออกมา ราวกับควันสีดำพุ่งทะยานหาวังหลิน ตลอดหลายชั่วอายุคน มีเซียนนับไม่ถ้วนถูกกระบี่เล่มนี้ ฟาดฟันใส่วิญญาณ แล้วร่างกายแยกขาดจากกัน ตอนนี้กระบี่ได้ปรากฏอีกครั้ง และฟันใส่วังหลิน วังหลินไม่รู้ว่าเซียนส่วนที่ผ่านด่านวิบากแก่นแท้ภายในทั้งสามต้องเตรียมการมานานก่อนจะก้าวลองดู ทั้งหมดต่างก็ผ่านแต่ละด่านไปด้วยการค้นหาโอกาสรอดชีวิตอันน้อยนิดอย่างระมัดระวัง วินาทีนี้เสียงกลองดังมาถึงขีดจำกัดในร่างกายวังหลิน แต่ไม่สามารถหยุดการเต้นหัวใจได้ เขาไม่รู้ว่าคนอื่นเผชิญหน้าแบบไหน แต่ตัวเขามีวิธีตัวเอง อัตราการเร่งของหัวใจเพิ่มขึ้น ความเร็วและเสียงก็ดุจสายฟ้า เสียงหัวใจปะทะกับเสียงกลองทำให้เขาได้กลับมามีพลังเคลื่อนไหวอีกครั้ง ชั่วจังหวะที่เขาสามารถเคลื่อนไหวได้ หมอกกระบี่กำลังประชิด วังหลินไปขวดสุรา ยกฝ่ามือขึ้น พันปรากฏดาบหยินขึ้นมาทันที ตัวดาบเป่งกินอายเยือกเย็น ดีเข้ามา วังหลินยิ้ม แต่ไม่ได้ลุก เขาใช้ดาบหยินฟาดฟันใส่หมอกกระบี่นั้น ดาบและกระบี่เข้าปะทะกัน จนเกิดเป็นเสียง หมอกกระบี่สั่นเทา จากนั้นเกิดรอยแตกร้าวและแตกสลาย จิตสังหารจากกระบี่ไม่ยอมถอย และพุ่งเข้ามากลืนกินวังหลิน วินาทีนี้ภายในร่างวังหลิน มีจิตสังหารทรงพลังยิ่งกว่าที่มาจากหมอกกระบี่ ได้ระเบิดออก มันเข้าไปกลืนกินจิตสังหารจากหมอกกระบี่ และพุ่งเข้าสู่ท้องฟ้า จิตสังหารนี้คล้ายกับมีจิตวิญญาณ มันแตกสลาย ราถอยราวกับไม่กล้าสู้กับจิตสังหารของวังหลิน จากนั้นมันจึงแตกสลายไป ด่านวิบากแก่นแท้ภายใน ด่านแรกได้พังทลาย ขนาดจิตสังหารแตกสลาย เสียงกลองก็ดังออกมา เสียงนี้รุนแรงยิ่งกว่าครั้งก่อนหลายเท่านะ เกิดเป็นคลื่นเสียงแผ่กระจาย ราวกับกองสงครามกำลังเพิ่มเสียงทำลายล้างโลก นาทีที่เสียงดัง วังหลินยืนขึ้นเป็นครั้งแรก แขนซ้ายคว้าจับขวดสุรา ที่ปล่อยออกมาจากมือขวาและดื่มไปอีกหนึ่ง จากนั้นก็พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ข้าจะทำลายกองนี้ มาดูกันว่าด่านวิบากแก่นแท้ จะเหลืออะไรหลังจากนี้ โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ